สวัสดีครับ เจอกันช่วงยามเย็นนะครับผม
มดกัด มดกัดหนู มดกัด
มดกัดตรงไหนคะ กัด
มดกัดไอ้ที่กัดต้นดิน
ตัว แต่ตอนนี้ก็พาลูกหลานนะครับ เดินเล่นนะครับ ทุ่งนานะครับผม
ยัง
อ่า ช่วงประมาณ
สวย
อ่า ใกล้จะ
สวยมากย่าพี่น้อง
ใกล้จะหกโมงนะครับ ตอนนี้
ย่าหลม
นี่นะครับ
ย่าหลม
ตอนนี้ต้นข้าวล้มนะครับ ล้มแล้วนะครับ ก็จะ เอ่อเกี่ยวได้นะครับ ช่วง อีกประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี้นะครับ ผม ตอนนี้ต้นข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะครับ ทุกคน นะครับ อากาศดีมากนะครับ มา สูดอากาศ
สมมติสมมติ
บริสุทธิ์นะครับ ผมนี่ที่ทุ่งนา
อุ้ย น้อง
นะครับเผื่อได้ปลาสักตัวสองตัวนะครับ
น้องเต็มไปหมดเลย
ไปต้ม นะครับ
อันนี้สระหนูอันนี้สระไอโยอยู่สระโยบันหมดเลย
ไหนนี่ ไหนสระหนูอยู่ไหนหนูตรงนี้สระสระหนูใช่ไหม
นี่ สระโยบันหมดเลย
ตรงนี้สระน้องไอเดียครับ ตรงนี้จะเป็นสระอโยครับนี่
ไหนอ่ะ ไหน
ไหนไหนสระโยอยู่ตรงไหน นี่เหรอ โอ้นี่สระโยไหนสระเดียล่ะ
นู่น
นี่สระเดียนี่ครับ ผมสระบัวนะครับ ในนี้มีปลาด้วยเด้อนี่
นี่ขัดบุญ
มีปลาด้วยนะครับ
ขัดบุญยาวจัง
อืม
มูบอ บอไม่จัง
อโยพาไปไหนพาดูปลาบ่ มีปลาไหมลูกมีปลาไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
อืม
อ้าวนึกว่ามีปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจ้า
ทำไมขี้วะ
นี่ต้นข้าวสูงมากเลยครับ ทุกคนดูสิ
ว้าวล้ม
เนี่ยต้นข้าวล้มแล้วเนี่ย
ล้ม
ต้นข้าวล้มแล้วนะครับ อืม ต้นข้าวสูงมากเลยนะครับ อ่ะ
ทำไมไม่ล้มหรอก
ตรงนี้ไม่ล้มใช่ไหมลูก
อืม
อืม
แต่ขอลองดูก่อนนะ ไม่ล้ม
นะ ไม่ล้มทางนี้ไม่ล้มครับ แต่ทางนี้ล้มแล้วนะครับ
แต่ว่า
ข้าวก็ประมาณอีกประมาณสัก
วันนี้ไม่ล้มด้วย
สองสามอาทิตย์แหละครับ ตรงนี้ก็จะได้เกี่ยว นี่นะครับ อ่ะเย็นแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ไอเดีย bye bye ก่อน bye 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 ครับ ลาไปก่อนครับ bye bye ครับ